อ่ะต่ออีกนิดนึงเรื่องสวัสดิการประชาชนพวกมึงรู้ไหมว่าทำไมคนไทยถึงอยากเป็นข้าราชการแท้เพราะเขาอยากได้สวัสดิการแต่กูจะบอกให้เลยนะคนไทยทั้งชาติเลยสวัสดิการที่พวกมึงได้รับอะต่อให้เป็นนายตำรวจอย่างหรูก็ช่างเถอะมันยังไงมันก็ยังสู้สวัสดิการประชาชนอย่างชาวยุโรปอย่างชาวสิงคโปร์ไม่ได้เลยกูบอกมึงแค่นี้นะและไอ้ที่สามสิบบาทรักษาทุกโรคจะเอาของเขาคืนน่ะกูบอกได้เลยนะกูไม่อยากได้มึงเอาไปเลยแต่เที่ยวหน้าเอากลับมาคืนพวกกูต้องเอาสวัสดิการประชาชนแบบสิงคโปร์แบบชาวยุโรปมาใช้อย่างเช่นรักษาพยาบาลฟรีอย่างดีนอนแบบบำรุงราษฎร์ฟรี เพราะกูมีประสบการณ์ในการที่แม่ผัวกูเป็นมะเร็งตับนอนโรงพยาบาลหกเดือนกว่าไม่ต้องจ่ายเงินเลยอ๋อจ่าย หกร้อยหกร้อยโครน หกร้อยโครนรู้ไหมค่าอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาบ่นกันอึบเลยแค่หกร้อยโครนคือมันมีค่าอะไรเสริมเข้ามาจำไม่ได้เพราะแม่แม่สามีกูก็แดกของแบบขอโทษนะคะรับประทานอะไรที่เราบางทีบางอย่างก็ต้องสั่งมาจากรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ย นี่ เขาฟรี และพวกมึงให้รู้ไว้บ้างว่าเขาฟรีอย่างดีแล้วคนดูไบที่ไปรักษาโรงพยาบาลอย่างหรูๆใน ในเมืองไทยอย่างบำรุงราษฎร์เนี่ยรัฐบาลจ่ายนะคะเขาไม่ได้จ่าย เขามีงบสวัสดิการไปจ่ายให้แล้วโรงพยาบาลอย่างดูไบก็โรงพยาบาลดีแต่ระบบผ่าตัดอะไรเนี่ย อาจจะยังไม่ดีเท่ากับเมืองไทยและยังยุโรปแต่ยุโรปมันดีกว่านางเมืองไทยแล้วที่กูบอกกับมึงว่าที่มึงพูดนายประยุทธ์ว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคร้อยเก้าสิบประเทศไม่มีเนี่ยจริงของมึงเพราะเขารัก สามสิบบาทรักษาทุกโรคนะยาเบิกไม่ได้ทุกตัว เป็นสามสิบบาทง่อยๆมึงเอาไปเลยมึงเอาไปกูไม่เอาแต่เที่ยวหน้าพวกกูจะเอาสวัสดิการอย่างดีการศึกษาอย่างดีแบบในยุโรปในยุโรปไม่เห็นมีเจ้าไทยที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกเขาทำไมให้ได้เจ้าไทยรวยกับกษัตริย์อาหรับชาวอาหรับไม่ต้องทำมาหากินเขามีเงินเดือนตั้งแต่เกิดคนไทยมีอะไรมีแต่หนี้ติดหัวที่พวกมึงสร้างไว้ให้พวกมึงก็กู้กู้กู้มาแล้วเงินมาเก็บกันแล้วพวกมึงก็ร่ำรวยกัน แล้วมึงบอกว่าโรงพยาบาลขาดทุนน่ะ กูบอกแล้วมึงก็นี่ในหลวงรวยอันดับหนึ่งของโลกแล้วท่านก็บอกว่าให้ทุกคนพอเพียงก็บอกให้ท่านพอเพียงสิอย่าเอาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านนี้ไปต่อปีเนี่ยเอามาทำนุบำรุงเอามาส่งเสริมใน สวัสดิการประชาชนแล้วเอายาดีๆกูไม่เอาแล้วยาแบบเดิมๆอ่ะเอายาอย่างดีแล้วที่เมืองนอกนะอย่างหัวอย่างอยู่ สวีเดนเนี่ยถ้าเกิดว่าผัวกูป่วยสมมุติว่าผัวกูป่วยกูต้องไปดูแลผัวกูกูมีเงินเดือนสามหมื่นเขาก็ต้องเอาเงินเดือนสามหมื่นนั้นให้กูเพื่อให้กูอยู่บ้านดูแลผัวเป็นยังไง ว่าแบบนี้มึงจะเอาคืนเอาคืนไปเลยสามสิบบาทมึงเอาไปเลย แต่เอาคืนมาใหม่แบบยุโรปในเมื่อมึงเอาในเมื่อมึงกล้าเอาเก้าร้อยเก้าสิบประเทศมาพูดกูก็จะเอาร้อยเก้าสิบประเทศนี่แหละมาพูดให้พวกมึงฟังนะดูอย่างสิงคโปร์ประเทศเล็กๆนะพวกผู้คนหนาแน่นที่สุดจนต้องสร้างเมืองอยู่ใต้ดินกันชั้นใต้ดินน่ะไป มีต้องสามชั้นสี่ชั้นเมืองของสิงคโปร์จนย้ายไปอยู่ใต้ดินกันหมดแล้ว เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง ทรัพยากรธรรมชาติไม่มีแม้แต่น้ำจืดประเทศไทยเหรอเหมืองทองคำก็มีเหมืองทองเอเหมืองบ่อน้ำมันมีไม่รู้จะกี่พันบ่อปิดประชาชนไม่ได้แล้วและอย่างหนึ่งถ้าใครไม่เชื่อกูไม่ต้องเชื่อก็ได้มึงไป search เอาว่าการส่งออกน้ำมันน่ะตอนนี้มันมีพวกกลุ่มโอเปกมันจะต้องเอามาเผยแพร่ว่าใครได้อันดับที่เท่าไหร่ใครขายแล้วเงินไปไหน ฮะและพวกมึงอะล่ะมีเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำกูถามหน่อยมึงจะไปรบกับใครมึงจะไปดูปะการังเหรือเหี้ย กูนี่ไม่เคยด่ามึงนะประยุทธ์นะแต่รู้สึกมึงปัญญาอ่อนมากพักหลังๆนี่ยิ่งหนักเลยเนี่ยแบบปัญญาอ่อนในเมื่อมึงเล่นอย่างนี้เดี๋ยวกูจะจัดยาวนะกูจะให้ประชาชนก็ตาสว่างว่าสวัสดิการประชาชนนะสามสิบบาทรักษาทุกโรคเขาไม่มีหรอกแบบนั้นนะ เขามีแบบฟรีแล้วอย่างดีเข้าใจไหมเรื่องดีและถ้าเกิดผัวกูป่วยอยู่ในสวีเดนไม่ต้องจ่ายอะไรไปนอนโรงพยาบาลเลยค่ะเจ็ดเดือนสิบเดือนนอนเลยแล้วกูนะก็หยุดงานสิบเดือนเจ็ดเดือนเงินเดือนกูเท่าไหร่รับเต็มเต็มนะ แค่นี้นะกูจะบอกมึงไว้ว่าสวัสดิการสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วยานะต้องจำกัดตัวนั้นตัวเนี้ยไม่มีหรอก ต่างประเทศเขามีอย่างดีแล้วยาทุกตัวเบิกได้ยาอะไรที่จำเป็นเบิกได้แม่ผัวเดี๋ยวกูจะเล่าเรื่องแม่ผัวกูตอนที่เขาป่วยแล้วกูอยู่โรงพยาบาลนั้นสามเดือนเต็มๆกูรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างกูมีประสบการณ์โดยตรงกูเล่ามันกว่าเยอะนะประยุทธ์นะ แค่นี้นะ นะนะประยุทธ์โดนนักข่าวด่าและโดนกูด่าบ้างก็ได้นะนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเนี่ยกำลังจะไปเอาสวัสดิการ เล็กๆน้อยๆเนี่ย เนี่ยร้อยดีล่ามก็คือหนึ่งบาทเนี่ยค่าอะไรรู้ไหม ค่าวิตามิน ดูสิประเทศเนี้ย ดูดิ นะ วิตามินยังจำเป็นเลยคิดดูเขาต้องให้ประชาชนกินวิตามินเพราะว่าอะไร เขาจะได้ไม่ต้องเสียค่ารักษาถ้าคนมันถ้าคนป่วยเขาให้ทุกคนนะเขาไม่ได้ว่านั่นนะคือใครแบบว่าทำตามอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอย่างเงี้ยเออไปรับยาฟรีตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาเรียกซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือตามร้านขายยาเนี่ยดูสิเพราะว่าถ้าเกิดคนกินวิตามินและสุขภาพแข็งแรงก็จะไม่ป่วยใช่ไหมเขากลัวคนป่วยแต่ประชาชนไทย ไม่เคยได้รับในสิ่งนี้นะและการศึกษาดีๆอย่างที่กูเคยเล่าให้ฟังน่ะการศึกษาอย่างดีฟรีพวกกูเรียกร้องสวัสดิการการรักษาพยาบาลอย่างดีพวกกูเรียกร้องในฐานะที่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ยากจนเป็น เป็นประเทศที่ร่ำรวยแต่พวกมึงโกหกกู แต่ตอนเนี้ยคุณหลอกดาวไม่ได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยคุณหลอกดาวค่ะนะคะจุ๊บจุ๊บ